วันนี้มาอัปเดตงานวิจัยครับที่ระบุว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกบ้านของโลกและก็ของเราอาจจะไม่ได้ชนกับกาแล็กซี่แอนดรอเมดาในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าแล้วนะครับ ที่พูดไปแบบนี้ก็เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานักวิจัยเชื่อครับว่ากาแล็กซี่ของเราหรือว่าทางช้างเผือกจะสามารถชนกับแอนดรอเมดาซึ่งเป็นกาแล็กซี่ที่ใกล้เคียงกันชนกันในอีกประมาณ 5,000 ล้านปีข้างหน้าได้ แต่งานวิจัยล่าสุดครับเขาเอาภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและก็ไกอาเอามาใช้ในการเป็นวิเคราะห์ข้อมูลสร้างแบบจำลองกว่า 100,000 ครั้ง และได้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปจากสมมติฐานก่อนหน้านี้ ส่วนสาเหตุที่มันต่างออกไปก็คือในรอบนี้ครับเขาเอาปัจจัยใหม่เข้ามาก็คือกาแล็กซี่บริวารของทางช้างเผือกอย่าง LMC กับ M33 ครับซึ่ง 2 อันนี้สามารถสร้างแรงดึงดูดระหว่างวัตถุรวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเอามาเป็นปัจจัยในการวิจัยด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้อาจทำให้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกรวมถึงแอนดรอเมดาไม่ได้มีทิศทางพุ่งชนกันอีกต่อไปแล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเราอิงตามงานวิจัยตัวนี้ในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าเราก็สบายใจได้ครับว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราจะไม่ไปชนกับแอนดรอเมดาแน่นอน